พืชสวนที่นี่จึงต้องอยู่กันเองอาศัยน้ำฝนและน้ำค้างเท่านั้น เทศกาลผ่านไปไวเหมือนโกหกอยู่ไหนก็กลับขึ้นไปอยู่นั่น รดน้ำสม่ำเสมอดินเปียกงดดินแห้งต้องรด ให้น้ำอย่างเดียวจนเริ่มเขียวและแตกใบอ่อน จึงเริ่มให้ปุ๋ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ พอต้นแข็งแรงจะโตเร็ว พองามแล้วก็จะเริ่มออกดอกอย่างมากมาย
ฉันฉันมีท่าใหม่ให้ดู
ไหนจัดหน่อยอ้าว
นี่ท่าอะไรคะท่าใหม่หนูเหรอ
แถวนี้ก็
<laughs>